สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังวิทยุเสียงสันติทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้พวกเรามีโอกาสได้มานั่งฟังศาสนาด้วยกันพี่น้อง แล้วก็ตัวของฉันเองเนี่ย ก็ได้ เป็นการทบทวน สิ่งที่ได้เรียนมาด้วยนะครับเพราะว่า ความรู้เนี่ยถ้าเรา ทอดทิ้งมันไป ไม่สนใจไม่กลับมาทบทวนเลยพี่น้องมันก็มีการหลงลืมเป็นเรื่องธรรมดา สังเกตไหมล่ะพี่น้องดูอาไหนที่เราใช้เป็นประจำเนี่ย เราก็จำแม่น ฟาติฮะห์อ่านทุกวันในละหมาดดูอา อิสติฟตาห์ นะดูอาเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำเนี่ยเราก็จะจำได้เพราะเรา ใช้ทุกวันนะอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ถ้าดูอานั้นนานๆทีจะได้อ่านทีนึงเนี่ยเช่นบางคนเนี่ยละหมาดคนตายของมาอัพที บางทีหยุดละหมาดไปเลยไม่มีคนเสียเลยอาจจะมีแหละแต่ติดธุระไม่ได้ไปบางทีก็ต้องมาทวนกันใหม่ ดังนั้นการฟังศาสนานี่แหละ ก็จะเป็นการทบทวนสำหรับคนที่ รู้แล้ว และก็เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนที่ยังไม่ทราบไม่รู้ก็เป็นการเรียนไป เขาบอกว่าปริมาณซะกาตที่คนยากจนจะได้รับเนี่ย จะต้องให้เท่าไหร่ พี่น้องไปรู้จักคนยากจนอยู่สองครอบครัว อีกคนหนึ่งตัวเขายากจนด้วย สามีก็เป็นม่ายสมมุติเป็นม่าย เป็นผู้หญิงม่าย แล้วก็ตัวเองก็ยากจน อีกครอบครัวหนึ่งหญิงม่ายเหมือนกันแต่มีลูกติดมาอีกคนหนึ่งลูกเป็น ออทิสติกอีกโอ้โห ลูกพิการอีก ถามว่าเวลาเราจะให้จะให้ใครมากกว่า เท่ากันเลย คนละร้อย <laughs> เออถ้าเป็น ปกติโดยทั่วไปก็จะให้หญิงม่ายคนคนที่หนึ่งเนี่ย อ่าสมมุติให้เขาห้าร้อย ส่วนครอบครัวที่สองก็ต้องเป็นพันหนึ่งทำไมล่ะเพราะว่าเขามีลูกด้วยมีลูกที่ พิการด้วยนะ เอออันนี้ตัวอย่างดังนั้นเขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความเดือดร้อนความจำเป็นของแต่ละบุคคลหรือแต่ละสภาพ หรือการเวลา ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าเมื่อพวกท่านเนี่ยได้ เมื่อพวกท่านเนี่ยให้พวกเขาก็จงให้ ให้ พอเพียงอันนี้หมายถึงการบริจาคทาน อัลกอดีอิบนุอัลอิบนุวะฮาบ ได้กล่าวว่าผู้มีสิทธิ์ไม่เคยกำหนดขอบเขต ผู้มีสิทธิ์เนี่ยไม่เคยกำหนดขอบเขตหรือเรื่องปริมาณเรื่องดังกล่าวความจริงเขากล่าวว่า ผู้ที่มีบ้านพักคนใช้ และสัตว์ที่เป็นพาหนะจะได้รับพอสมควร ไม่ ไม่เหลือเฟือจนเกินไปความจริง ได้มีหะดีษที่บ่งว่าบ่งชี้ว่าการขอนั้นเป็นที่อนุมัติแก่คนยากจนจนกว่าเขาจะได้รับสิทธิ์ นะจะรับสิ่งที่ ที่ใช้ในการดำเนินชีวิต พอเพียงตลอดชีวิตก็ไม่อนุญาตให้ขอ เอ่ยได้ไหม เอ่ยได้ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ เดือดร้อนคนที่ยากจนเอ่ยได้แต่ว่าลักษณะต้องไม่เซาซีนะ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วในตอนก่อนหน้านี้นะครับว่าเขาจะไม่อิลฮาฟาคือไม่เซาซี คือขอ อ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ความจริงพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับความจริงได้มีหะดีษอันนี้อ่านไปแล้ว รายงานจากกูไบซอ บุตรของมุคอริก อัล ฮิลาลี บอกว่า ฉันมีหนี้สิน จึงมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาปรึกษาท่านในเรื่องนั้น ท่านก็กล่าวว่าจงอยู่ ที่นี่ก่อนจนกว่าการบริจาคจะมา จะมีมา แล้วเราก็จะใช้ให้บริจาคให้เจ้า หลังจากนั้นก็กล่าวว่าโอ้กูไบซอแท้จริงการขอทานไม่เป็นที่อนุญาต นอกจากหนึ่งในสามประการ คือ ชายคนหนึ่งที่มีหนี้สินก็ไม่อนุญาตให้ขอได้จนกว่าประชาจนกว่าเขาจะประสบประสบมัน แล้วเอาไปใช้หนี้ ชายคนหนึ่ง ได้มีหนี้สิน และถึงเวลาที่จะต้องกำหนดชำระหนี้แล้ว และไม่สามารถที่จะ หาสตางค์ได้เนี่ยก็อนุญาตให้เขา ขอได้และเอาไปใช้หนี้เอาไปปลดหนี้จากหนี้สินที่เป็นความจำเป็นในชีวิตเช่นหนี้สินจากหนี้สินจากการ อะไรล่ะจากการรักษาตัวประมาณนี้ ไม่ใช่หนี้สินจากการไปถอยรถป้ายแดงนะพี่น้อง เออ หรือไปสร้างอะไรไปซื้อคอนโดอะไรเงี้ยนะ <laughs> เอาแบบหรูๆอ่ะ สองชายคนหนึ่งที่ประสบกับความหาความเสียหายเช่นบ้านถูกไฟไหม้อันนี้ขอได้ ทรัพย์สินเขาเสียหายไปหมดเพราะไฟไหม้หมดแล้ว ก็อนุญาตให้เขาขอ ขอได้ จนกว่าจะประสบกับความอยู่รอดในการดำเนินชีวิต หรือ กล่าวได้ว่าเขามีความเพียงพอในในชีวิตแต่ไม่ใช่ว่าไฟไหม้ครั้งหนึ่งขอไปจนกระทั่ง เป็นไงยี่สิบปีบ้านตอนนี้เขาก็มาปลูกให้แล้ว กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็ยังขออยู่เหมือนเดิมอันนี้ไม่ใช่ ขอได้ตอนที่เกิดเหตุ หลังจากเหตุการณ์ปกติแล้ว ได้บ้านกลับมาแล้วมีคนบริจาคบ้านแล้วขออีกไหมไม่ขอแล้วพี่น้องไม่อนุญาตแล้ว นะ ประเภทที่สามก็คือชายคนหนึ่งที่ประสบกับความยากจนจนกระทั่งคนมีสติปัญญาสามคนในหมู่บ้านของเขายืนยันว่าความยากจนเนี้ย ประสบกับคนคนนั้นจริงๆเออ คือทุกคนเห็นแล้วมีมติลงเลยว่าคนนี้แหละมันยากจนจริงๆไม่ได้แกล้งจนนะ ก็อนุญาตให้เขาไปขอทานได้จนกว่าเขาจะประสบกับความอยู่รอดในการดำเนินชีวิตหรือท่านก็กล่าวว่า มีความเพียงพอในการดำเนินชีวิตส่วนนอกจากสามประเภทนี้โอกูไบเอ๋ยกูไบซ้อเอ๋ยการขอทานถือเป็นสิ่งต้องห้าม ผู้ที่จะทำสิ่งนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ฮารอมอ่ะคราวนี้ลองดูซิว่า คนที่ขอซอดาเกาะห์เนี่ย มีสามเรื่องนี้เปล่า อะไรนะหนี้สิน สองไฟไหม้ประสบกับ ภัยพิบัติ สาม กรณีของอะไรพี่น้อง กรณีของ ของคนที่ยากจนจริงๆโดยที่มีคนรับรอง นะสามคน นะแล้วต้องเป็นคนที่อยู่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วยนะ ไม่ใช่เอาฉันไปรับรองไอ้นี่อยู่นู่น อยู่อะไร อยู่แถวนนท์สมมุติฉันอยู่บรรณาการโอ้ยเนี่ยจนจริงฉันไม่เคยไปอยู่บ้านเขาหรอก แต่คนที่เขาอยู่ในนั้นในชุมชนเนี่ย นะ อ่ะต่อมาคนแข็งแรงประกอบอาชีพได้เนี่ยจะรับซะกาตได้ไหม คนที่แข็งแรง สามารถประกอบอาชีพได้เนี่ยจะรับซะกาตได้ไหม เช่นเดียวกับคนร่ำรวย เขาบอกงี้ คนแข็งแรงสามารถประกอบอาชีพได้จะจะให้ซะกาตไม่ได้เช่นเดียวกับคนที่ร่ำรวย มีรายงานจากอุบัยดิลละห์ บุตรของอาบีอัลคียาร์ ได้กล่าวว่าชายสองคนได้มาหาฉัน แล้วบอกว่าเขาทั้งสองมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในช่วงการทำฮัจญ์แห่งฮัจญะตุลวะดาฮัจญ์อำลา โดยที่ท่านนบีกำลังแบ่งซะกาตอยู่ คนทั้งสองคนก็ขอซะกาตจากท่านและท่านก็มองมายังพวกเขาและลดสายตาและลดสายตาต่ำลงต่ำท่านเห็นเราเป็นคนที่แข็งแรงทั้งสองคน ท่านก็กล่าวว่า พวกท่านทั้งสองประสงค์ฉันก็จะให้เจ้าทั้งสองแต่ซะกาตนั้นไม่มีส่วนสำหรับคนรวย และคนแข็งแรงที่สามารถประกอบอาชีพได้ พูดง่ายๆก็คือว่า ก็ให้ทำมาหากินแหละ นะให้ทำมาหากินนะ อัลคอตตอบีได้กล่าวว่าหะดีษนี้เป็นพื้นฐานเลยว่าแท้จริงผู้ที่ไม่สามารถไม่ทราบว่าเขามีทรัพย์สินหรือหรือเปล่านั้น ก็จะรับซะกาตได้โดยถือว่าเขาไม่มีเขายากจน ก็เราไม่รู้นี่ เขามีตังค์เพราะว่าเขาไม่ได้เอาตังค์มาโชว์ใช่ไหม ตังค์เขาเก็บไว้ในบ้าน คือเราไม่ทราบไงเขาไม่ทราบเขาก็รับซะกาตได้ และยังมีหลักฐานอีกว่าผู้ที่รับซะกาตนั้นไม่ถือว่าไม่ไม่อะไรนะ ไม่ถือเอา ปรากฏการณ์ภายนอกของร่างกายเป็นเกณฑ์โดยไม่รวมเอาว่าสามารถประกอบอาชีพได้หรือไม่เพราะมนุษย์บางคนร่างกายแข็งแรงแต่ แต่มือเสียประกอบอาชีพไม่ได้ ผู้ใดอยู่ในสภาพนั้นก็ ไม่ห้ามนะในการที่เขาจะรับซะกาตสมมุติร่างกายเขาแข็งแรงหมดเลยพี่น้องแต่ปรากฏว่ามือขาดสองข้าง เขาจะทำอาชีพอะไรล่ะ ถูกป่ะ คือถ้า หนึ่ง ถ้าเราไม่รู้ว่าเขามีทรัพย์มากมากน้อยไหมเราเอาซะกาตไปให้เราก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่รู้แต่เขาคนที่เขารับเนี่ยเขารู้ว่าตัวเองรับไม่ได้เขาบอกยี่ฉันรับไม่ได้นะเพราะว่า ฉันคนมีว่ากันไป อ่าสอบถามก่อนได้ไม่มีปัญหา อ่าหรือบางครั้งเราอาจจะเห็นเขาร่างกายแข็งแรงก็จริงแต่บางทีอาการป่วยเนี่ยมันมันไม่ได้แสดงออกมาโดยตรง อ่าอาจจะเป็นโรคที่ จะต้องนะเขาเรียกอะไรนะต้องมีการวินิจฉัยก็ว่ากันไป สองรายงานจากรอยฮานบุตรของยาซีจากอับดุลลอฮ์บินอัมรอฎิยัลลอฮุอันฮูบอกว่า ลาตะฮิลุศศอดะกอตุ ลิกอนียินวะลาลิลลซี มิรตินซีวายิน ซะกาตนั้นไม่อนุมัติให้แก่คนรวยและคนที่มีร่างกายสมบูรณ์มีอวัยวะครบถ้วน นี่เป็นทัศนะของมัซฮับ ชาฟีอีชาฟีอีอิสฮากอุบัย เอ่ออบีอุบัยดและก็อะห์มัด มัซฮับฮานาฟีกล่าวว่าอนุญาตให้คนแข็งแรงรับซะกาตได้เมื่อเขาไม่มีเงินถึงสองร้อยดิรฮัมหรือเกินกว่าเกินกว่าอยู่ที่ อยู่ในในในกรรมสิทธิ์ ต่อให้แข็งแรงก็รับได้ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่มีสตังค์เก็บ อิหม่ามนาวาวีได้กล่าวว่าท่านอิหม่ามกอซาลีได้ถูกถามถึงคนที่ร่างกายแข็งแรงที่เป็นชาว ชาวบ้าน โดยตามประเพณีเขาไม่ได้ใช้ร่างกายประกอบอาชีพ เขารับซะกาตในส่วนของคนยากจนได้หรือไม่ท่านก็ตอบว่าได้อันนี้ถูกต้อง โดยพิจารณาอาชีพถึงอาชีพที่เหมาะแก่เขาบางคนแข็งแรงก็จริงแต่อาชีพเนี่ยไม่ได้ใช้ความแข็งแรงนี่ ถูกป่ะ บางอาชีพต้องใช้ร่างกายเป็นตัวกำหนดมาก่อนอย่างเช่นแบกข้าวสารอย่างเงี้ยพี่น้อง ตัวอย่างฉันเนี่ยไปแบกไม่ได้หรอกข้าวสารทับ ความแข็งแรงถือว่าเป็นเงื่อนไขหลักเลยของการทำงาน อ่า บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ใช้ร่างกายแข็งแรงอาจจะใช้เรื่องของอะไรความรู้ เออความรู้ ใช่ไหม คนไปคุตบ้านเนี่ยขึ้นไปคุตบ้านเนี่ยคำถามว่าต้องร่างกายแข็งแรงไหมบางคนอาจจะร่างกายไม่ได้แข็งแรงมาก แต่มีความรู้เขาสามารถพูดเรื่องศาสนาได้ ผู้ที่ครอบครองทรัพย์สินแต่ยังไม่จ่าย แต่ใช้จ่ายไม่เพียงพอเออ มีทรัพย์สิน มีรถมีบ้านแต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะไม่พอ ผู้ที่ครอบครองทรัพย์สินครบจำนวนนิสอบไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ประเภทใดก็ตามแต่ยังใช้จ่ายไม่พอเพราะมีลูกมากหรือข้าวของแพง เขาก็ถือว่าเป็นคนรวย พี่น้องเข้าใจป่ะ คือมีเงิน มีมีทรัพย์สินเงินเก็บมาแล้ว ครบ มีสอบมีทองเป็นสิบบาทเลย เกินนิสอบแล้ว แต่รายจ่ายเขาก็จ่ายเยอะเพราะลูกเยอะเนี่ย เขาก็ยังถือว่าเป็นคนรวยอยู่ โดยเขายังครอบครองจำนวนนิสอบอยู่ถ้าไม่มีถ้าถ้ามันถ้ามันอะไรนะ ถ้ามันแย่จริงเขาต้องขายทองที่เก็บเอาไว้สิบบาทหรือเงินที่อยู่ในธนาคารเขาต้องถอนออกมาใช้สิ ถูกป่ะ เออจะอ้างว่าเฮ้ยมันใช้จ่ายไม่พอนะแต่เงินตัวเองยังเก็บอยู่เพียบเลยเนี่ยสมมุติ จำเป็นที่เขาต้องจ่ายซะกาตของทรัพย์ของเขาด้วยอย่าว่าแต่รับเลย เงินที่เก็บเอาไว้ที่ครบนิสอบที่ครบพิกัดต้องจ่ายด้วยนะ แต่สภาพหนึ่งถือว่าเป็นคนยากจนแต่อีกสภาพหนึ่งก็ถือว่าเป็นคนยากจนโดยที่เขาใช้จ่ายไม่พอ เขาก็รับซะกาต นะรับซะกาตได้เช่นคนจน คือคนที่เขาต้องจ่ายซะกาตและอนุญาตให้เขารับซะกาต ได้ทั้งที่เป็นคนรวยคนรวยและคนจน อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ติดไว้ก่อนนะพี่น้องใจเย็น กำลังจะพูดว่า ถ้ามีทรัพย์ มีทรัพย์ จะมากจะน้อย ถ้าเอาง่ายๆเลยนะถ้ามีเงินเก็บครบนิสอบเนี่ย ที่ต้องจ่ายซะกาตนะ นะก็ถือว่าอะไรพี่น้องถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนรวยต้องจ่ายซะกาต ดังนั้นถ้าเกิดเราไอ้เงินเก็บทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยเอามาใช้แล้วมันไม่พอไม่อะไรนั่นแหละถึงจะบอกว่า เราสามารถรับซะกาตได้อิหม่ามนะวะวีได้กล่าวว่าผู้ที่มีทรัพย์สินแต่ใช้จ่ายไม่เพียงพอในการครอบครองก็ถือว่าเขานั้นเป็นคนยากจนมีสิทธิ์รับซะกาต ได้เท่าที่เพียงพอไม่จำเป็นจะต้องขายทรัพย์สิน อ่ะอันนี้พูดถึงทรัพย์สินที่ไม่ใช่นิสอบ ไม่ใช่นิสอบของที่อะไรนะที่เป็นเป็นทองเป็นเงิน อย่างสมมุติเนี่ย เอ่อพี่น้อง มีบ้านหลังหนึ่งบ้านนี่ตอนมีตังถูกป่ะ ตอนมีตังก็ปลูกปลูกเอาไว้ หลังใหญ่พอสมควรเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์มีไม้มี ตู้มีอะไรแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยประสบกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเจ๊ง ลูกก็เยอะ คำถามว่าเขาเนี่ยตอนนี้แต่ละเดือนใช้ไม่พอละไอ้เงินเก็บก็ไม่มีแต่ไอ้เฟอร์นิเจอร์เขายังมีอยู่ บ้านเขายังมีอยู่ นะ ไอ้รั้วสแตนอะไรว่าสแตนเลสยังมีอยู่เพราะอันนู้นเป็นทรัพย์สมัยก่อนถามว่าจะต้องขายทิ้งไหมแล้วก็อุ้ยจะเอาจะรับซะกาตได้ไหมคำตอบอิหม่ามนะวะวีบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปจ่ายไม่จำเป็นต้องไปขายทรัพย์สินทิ้ง นะแต่ตอนนี้เขาไม่มีความเขาเขาไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อนแล้วเขาแย่แล้วเขาก็รับซะกาตได้ อืม อัลไมมูนได้กล่าวไว้ในหนังสืออัลมุกนีบอกว่า ฉันได้เล่าให้อบูบัยดิลละคืออิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบันโดยฉันกล่าวว่าบางคนอาจจะมีอูฐมีแพะมีเกะ และจำเป็นจะต้องจ่ายซะกาตแต่เขาก็ยังเป็นคนจนอยู่โดยที่เขามีแพะแกะ อยู่สี่สิบตัว ซึ่งแพะแพะแกะสี่สิบตัวเขาเลี้ยงไว้กับทุ่งใช่ไหมแต่จริงๆบ้านนี่อยู่กับตอบ และเขาก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่ยังไม่พอด้วย เขาจะรับซะกาตได้ไหมเพราะนิสอบของแพะนี่ก็คือสี่สิบตัว ท่านก็ตอบว่ารับได้สิ เพราะยังไม่ได้ครอบครองสิ่งที่พอเพียงสำหรับเขา และยังไม่สามารถประกอบอาชีพได้ พอเพียงแก่เขาก็อนุญาตให้เขารับซะกาตได้เสมือนกับเขานั้นไม่ได้ครอบครองนิสอบเลย และซะกาตนั้นก็ไม่จำเป็นแก่เขาด้วย นะ ไอ้สี่สิบตัวนั้นนะ มันจำเป็นด้วยเพราะอะไรเพราะตรงนี้เขาตรงอื่นเนี่ยเขาเย่หมดแล้วประกอบอาชีพไม่ได้นอนติดเตียงอะไรเงี้ยนะพิการไปเนี่ย อันนี้พี่น้องครับศาสนาก็มีข้อตรงนี้ให้ อันนี้พูดถึงแพะที่เขาเลี้ยงเอาไว้ในจริงๆถ้าปกติโดยทั่วไปมันต้องมีสตางค์ใช่ปะล่ะ เออเพราะเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยอาจจะมีที่ดินพี่น้องแต่ว่าไม่ได้รวยเพราะอะไรเพราะไม่ได้ยังไม่ได้ขาย <laughs> ก็ยังจนอยู่ขายไม่ได้ นะแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนจากดินนะพี่น้องเช่าก็ไปเป็นคนเช่า เสียภาษีต่างหากนะอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องฟัง วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม